ครับมาเบิ่ง วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ถังเนาะ นี่ เอาเนี่ยมาอัดเลยบัดนี้ให้มันแน่นให้มันอยู่ นี่ เอาแน่นๆนี่เอามาถอดปลั๊กสองอันนี้ครับบัดนี้ เนี่ย วิธีแก้ถังนะครับ เบิ่งไหมมีสองอันเนาะ ถังน้ำมันย้อนกลับ เนี่ยครับอันนี้ก็ปิด เดี๋ยวเอาปั๊มลมนะครับมาเป่าไปทางนี้ ปิดไปหูหนึ่งครับ เป่าหูหนึ่งมันจะขึ้นบ่ครับ นี่ดอก เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดให้เอา ไป
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วตอนนี้ ดูดูครับ <laughs> ดูวิธีการดูดถังน้ำมัน <laughs>
เอาขึ้นมาแล้ว
เต็มแล้ว
เออ แก้ว เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้ว โอ้
เบิ่ง
เต็มคือเก่าแล้วครับ วิธีเอาถังน้ำมันขึ้นเนาะ ถังบุบ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังนั่นนะครับเป็นจังไง
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็น
เออเต็มทั้งนี้ก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับนี่
ประกอบประกอบประกอบมานี่
ตั้งตรงละ แก้ว